สวัสดีครับมาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ครับครูออฟก็จะมาแชร์ไอเดียในการเย็บแบบแก้มพญานาค เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนการทำครับ วาดแพทเทิร์นลงบนแผ่นโฟมยางครับ จากนั้นฉีกใบตองความกว้าง1เซนครึ่งนะครับ ตัดให้ได้ความยาว 3 นิ้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ วางใบตองทาบด้านหลังครับ แล้วพับกลีบแย้มออก แล้วก็ใช้แม็กเย็บไว้ครับ กลีบต่อไปครับ วางใบตองทาบด้านหลังครับ แล้วก็พับกลีบแย้มออกครับ ส่วนนี้นะครับเราก็จะเริ่มเย็บขอบแบบขึ้นใหม่นะครับ ครับในส่วนที่เกินออกมาจากขอบแบบนะครับ เราก็ตัดออกนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนการเย็บขอบแบบแก้มพญานาคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ